ขอเชิญพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิการ่วมทำบุญงานเททองหล่อพระประธานหลวงพ่อพุทธชินราชขนาดหน้าตักหกสิบเก้านิ้วเพื่อประดิษฐานในอุโบสถวัดป่าโพตากสันติเจริญพรและร่วมเป็นเจ้าภาพทองแท่งใหญ่ศรัทธาละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททองแท่งเล็กศรัทธาละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทและแผ่นทองยันดวงตามกำลังศรัทธาในวันจันทร์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกณวัดป่าโพตากสันติเจริญพรบ้านโพตากสะพังทองตำบลเดื่อศรีคันชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร กำหนดการวันจันทร์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา เจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์สามเณรออกรับบิณฑบาตและพิธีถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีประกอบพิธีเททองหล่อพระประธานหลวงพ่อพุทธชินราชพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี
เป็นเสร็จพิธี
สำหรับสาธุชนอุบาสกอุบาสิกาผู้มีจิตศรัทธาที่มีความประสงค์ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพแท่งทองในงานเททองหล่อพระประธานหลวงพ่อพุทธชินราชในครั้งนี้สามารถร่วมทำบุญทางออนไลน์ผ่านทางบัญชีธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีพระพิชัยอุตตปัญโยเลขที่บัญชี สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หลวงพ่อพิชัยโทร ศูนย์ แปด แปด หก เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า ผู้ใหญ่ประสาทพรโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด ห้า แปด เก้า ห้า หรือผู้ใหญ่สุริยันโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง แปด ห้า สาม ห้า เจ็ด และคุณธีรชัยโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สาม สาม สอง แปด แปด จึงขออนุโมทนาบอกบุญมายังพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธานหลวงพ่อพุทธชินราชขนาดหน้าตักหกสิบเก้านิ้วณวัดป่าโพตากสันติเจริญพรบ้านโพตากสะพังทองตำบลเดื่อคันชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครในวันจันทร์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ตามวันเวลาดังกล่าวกันโดยพร้อมเพรียงกันเพียงกัน
กันโดยพร้อม
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุพิธพรชัยทั้งสี่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติมีความสำราญในสิ่งที่พึงประสงค์จงทุกประการเทอญสาธุ